ครับกราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่ 27 สิงหาคม พศ 2567 กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ของเราครับ ช่อง Ucพระโคซิ่ง101 และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับกับพบพ้อกันทุกเมื่อแล้วครับพี่น้องครับเสาร์แรงครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับพี่น้องครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์เมตตาสงสารคอกน้อยๆครับพี่น้องครับได้สั่งปิดชุด 12 ตัวมาครับทางทีมงานเฮาก็สิเดินทางมานี่ประมาณ3-4 ทุ่มแล้วครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับเพราะว่างัวมันหลายก็ขี่แห้งบ่ได้ครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่ามีงัวสิไปเหยียบเอาเหยียบเอาเด้ครับพี่น้องครับ ขี่ไปเนี่ยจอดเนี่ยเมืองงัวไปนํครับพี่น้องครับเมื่อยใส่ก็นอนหันประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับก็สิเดินทางรถสองคันครับพี่น้องครับคันเดียวบ่สามารถใส่ไปได้หมดเพราะว่า มันก็มีทั้งโคมใหญ่โคมน้อยนะครับพี่น้องครับถ้าอัดไปเลยนี่ก็ บ่ดีครับพี่น้องครับถ้ามันแน่นหลายก็บ่ดีนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เพิ่นก็สั่งปิดมา12ตัวครับเอาไปตั้งฟาร์มเลยนะครับ เทคโนโลยี พังโคนเนาะนัดกันอยู่หันครับพี่น้องครับ FC เพิ่นให้ไปถ่ายอยู่หันครับชุด12ตัว รอเดินทางอีกเจ้าน้อยครับพี่น้องครับนี่กำลังกินอาหารอยู่ครับ ถึงสิเป็น งัวขายครับพี่น้องครับแต่ว่านี่ครับอาหารการกินของทั้งคอกนี่ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ ถ้างัว10ตัวขึ้นนี่ค่าใช้จ่ายนี่เหมือนเลยมื้อละ500ครับพี่น้องเสาแรงครับ นี่ บ่ต้องถามหากำไรครับพี่น้องกำไรหลักสิบหลักร้อยครับพี่น้องครับอาศัยมัดร่วมกัน หลายๆก็พอได้อันนี้ครับพี่น้องครับถ้าขายแยกไปนี่ บางตัวบางโคมขาดทุนบางตัวบางโคมบ่มีกำไรครับพี่น้องครับนอกจากที่มัดร่วมจังซี่ครับพี่น้องครับนี่ครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับเพราะว่าสิลงคลิปใดเนาะครับเมื่อคืนแอดมินก็เดินทางไป อำเภออย่างเนาะอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ไปเรื่อยๆน้ำไปเนาะเดิมบางนางบวชครับพี่น้องครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กับคนต้องเคยไปเนาะ จนว่าได้บอกกับอีพ่อว่าโอ้มันสิใกล้สิฮอดกรุงเทพตัวนี้พ่อวัน เมื่อคืนเดินทางไปกลับครับไปฮอดบ้าน FC กับประมาณ4 ทุ่มกว่าโดยประมาณครับ4 ทุ่มครึ่ง ลงงัวเราก็ตีกลับมาครับ มารอจัดส่ง อำเภอพังโคนของเขาครับพี่น้องนี่ครับท่านใด อยากมีงัวเลี้ยงแต่ว่าท่านยังท่านได้มีทุน กำลังสิเริ่มเลี้ยง เขามาติดตามผลงานทางช่องเขาได้ครับพี่น้องครับช่องเขาบ่ได้สร้างสรรค์ผลงานแบบคอนเทนต์ครับพี่น้องครับสร้างสรรค์ผลงานแบบความจริงใจเน้นแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนรากหญ้านักลงทุนมือใหม่ อยากปรึกษาเลี้ยงงัวอยากเลี้ยงงัวอยากเฮ็ดฟาร์มโทรมาปรึกษาผมได้ครับพี่น้องครับได้ตลอด24ชั่วโมงครับครับอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง FC ที่อยู่ต่างประเทศทำงานทางไกลเด้อครับพี่น้องครับ อยากได้งัวไปเลี้ยง แต่ว่า ยังท่านมีผู้ดูแลให้ ฝากช่อง YouTube ของเราเป็นคนดูแลให้ก็ได้ครับช่อง Ucพระโคซิ่ง101บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับพี่น้องครับนี่ครับฝากติดตามผลงานช่องน้อยๆของเราครับพี่น้องครับช่วยอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนดีที่สุดครับพี่น้องครับนี่ครับ ซอยๆอุ้มกันไว้ครับพี่น้องครับอีกต่อไป ในเวลาอีกบ่โดนนี่ครับพี่น้องครับมันสิหาซื้อราคาเก่าบ่ได้ครับพี่น้องครับช่วงนี้ผู้ใด มีทุนมีห้อนนี่ก็ น่าซื้อเจ็บครับพี่น้องครับน่าซื้อเจ็บ นี่ครับจงโค้มแบบนี้นะครับยกตัวอย่างเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่ หาซื้อบ่ได้หรอกครับราคา20,000กว่ามีต่อ30,000กว่าอย่างเดียวเลยครับโค้มแบบลูกผสมสวยๆนี่ครับพี่น้องครับจงโค้มมันนี่ก็20,000กว่าเดี๋ยวนี้มันก็ตามสภาพมันบ่วางครับพี่น้องครับ ถือก็ขายถือแพงก็ขายแพงครับเฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติเจ้าของครับพี่น้องครับว่า ยามมันถือเฮาต้องทำใจให้ได้ว่า มันถือมันก็เป็นช่วงของมันครับพี่น้องมันเป็นช่วง หนึ่งของจังหวะนะครับช่วงจังหวะครับพี่น้องครับจังหวะมันแพงอะขายได้แพง ฝากน้ำครับย่ำขายได้แพงก็ออกมาบอกน้ำแน่ว่าข่อยขายได้คมละแสน200,000ครับบ่แม่นว่าย่ำขายได้แพงอุบไว้ครับ ย่ำขายได้ถือก็ออกมาบอกว่าขายได้ถือ มันจังบ่เปรียบ การถือการแพงบ่เปรียบกันครับพี่น้องครับ อันนี้ทางของเฮาทั้งนั้นทั้งนี้ งัวเทียนอยู่นี่ผมฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงให้ทุกตัวFC สามารถนำเอาไปเลี้ยงได้โดยสบายใจครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ต้องไปหยังเพิ่มเติมแล้วครับพี่น้องครับว่าถ้าบ่ตกน้ำสางตายผมการันตีเลยท่านมีกำไรแท้ครับแต่ว่าถ้าเลี้ยงแล้วบ่น้ำบ่หญ้ากินปล่อยตกน้ำสางตาย ขาดทุนแท้ครับพอปีกายนี่ว่างหน้าแรงหน้าเกี้ยวเขาแล้ว ของแอดมินเองเนี่ยตกน้ำสางตาย3ตัวครับสางหน้าหน่อยอีเมียครับ จะมาศูนย์ใน ถ้าว่าเลี้ยงพื้นบ้านว่าแบบบ้านๆศูนย์ในผีกกตาลเลยเนาะครับพี่น้องครับว่าสิไปถมสางถิ่มเลยเนาะ งัวตาย3ตัว3มือติดมือละโตครับพี่น้องครับปีกายตกสางตกเราขึ้นบ่ได้ครับสางมีน้ำผมก็ล้อมปล่อยไปประมาณ10ไร่ครับอยู่สวนผมที่ไทยทำ YouTube เนาะครับพี่น้องครับ ล้อมลงไปมาสางบ่ได้ล้อมที่มันนี่ปล่อยลงไปงัวหิวน้ำลงไปขึ้นบ่ได้มันกำลังตายครับพี่น้องครับนี่ครับฝากเป็นแนวทาง FC ท่านใด อยากมีวัวเลี้ยง ก็ลอง นึกถึงช่อง YouTube ของเขาช่องน้อยๆครับพี่น้องครับ ไปหาซื้อหม่องอื่นบ่ได้เพิ่นบ่ส่งฟรีให้ราคาบ่ได้กัน หรือว่าทั้งนั้นทั้งนี้ ซื้อแล้วเพิ่นบ่มีรถไปส่ง ลำบากทั้งสองฝั่งนี่ครับเฮาสามารถจัดการดูแลให้ท่านได้ครับส่งฮอดบ้านปึ๊บงัวลงคอกถึงคอกท่านโดยปลอดภัยก็จงนำเงินใจกันกินข้าวนำกันแซ่บๆต้มไก่สู้กันกินแล้วก็จงมาบ้านครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากนี้นะครับพี่น้องครับ ฝากอุดหนุนฝากติดตามช่อง Uc พระโคซิ่ง101สถานที่ตั้งของคอกงัวเฮานะครับพี่น้องครับ ในเดือนนี้เป็นต้นไปผมในนามแบบนี้นี่ก็สิปรับการ บริการใหม่คือว่าส่งฟรี300กิโลครับพี่น้องครับแล้วก็บริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนี่ครับ บ่ไปแต่ฟังเล่าด้วยครับพี่น้องครับฟังเล่าไปได้แค่มุกดาหารหนองคายเอามาไทยกันเอาครับก็มี FC ทั้งประเทศลาวทั่วใหม่ผมไปส่งครับย่ามรูปผสมบามันสวยๆแต่ว่าผมสามารถไปได้ถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวหนองคายอุบลมุกดาหารนี่ผมไปได้อยู่ครับพี่น้องครับนครพนมFC ฟังเล่ากะ ทำเรื่องเอาขามไปออครับพี่น้องครับ แต่ว่าให้ผมขามไปเลย ผมบ่ขามไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากนะครับพี่น้องครับ ด้วยความเมตตา ขอความสงสารครับพี่น้องครับ ช่วยอุดหนุนลูกในบ้านบ้านในสวนนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ